เขาบอกว่าสินค้าที่มาจากจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเขากลัวติดเชื้อโรค อย่างรถทะเบียนสมุทรสาครเนี่ยเขาแอนตี้เลยเขาบอก no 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 ไม่ให้เราเข้าไปซื้อของ คนใหญ่ๆพอเราเป็น10 เท่าอะไรเขายังสะเทือนเลยเขาบอกไม่เคยเจอทั้งชีวิตที่ผ่านมา 40-50 ปีที่ทำกันมาเขาบอกโอ้ วิกฤตนี้หนักเอาการยิ่งกว่าต้มยำกุ้งยิ่งกว่าอะไรอีก อย่างรถทะเบียนรถของเราเนี่ยสมุทรสาครเขาบอกไปไม่ให้เข้าเลยอย่างไป เคยไปที่ต่างจังหวัดอยู่ที่หนึ่ง ไปดูสวนอะไรเงี้ย เขาเขียนประกาศป้ายเบ้อเร่อเลยว่ารถทะเบียนสมุทรสาครห้ามเข้าพื้นที่อย่างนี้ เขาเขียนไว้เลยอ่ะ รถจังหวัดไหนที่ไม่มีเขาก็ให้เข้าเลี้ยวซ้ายรู้สึกโอ้ ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ เขาเห็นรถเราจอดปั๊บเขาบอกว่าหยุดหยุดอย่าเพิ่งเข้ามามีอะไรเหรอ เขาถามว่ามีอะไรเหรอพี่อ๋อจังหวัดนี้ไม่ได้เลยเดี๋ยวเพราะถ้าพี่เข้ามาหนูจะซวยไปด้วยเขาบอกอย่างนี้เลยอ่ะ ซวยเรื่องอะไรเธอพี่พ่อก็ถามเขาเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านกำนันอำเภอจะหาว่าเอาคนมหาชัยมากินข้าวนี่เดี๋ยวหนูจะโดนสั่งปิดร้านอย่างนั้นเลยเหรอเขาบอกอย่างนั้นเลยอ๋อ นางก็บอกผมก็บอกไม่เป็นไร เขาก็ใส่แมส เราก็ใส่แมส เราก็ล้างมือเขาก็ล้างมือ แต่บางที เขาพูดหมายความเขาเหมาไปเลยอะว่าคนสมุทรสาครนี่แบบ อย่ามากินร้านเขาอะไรอย่าเข้าอะไรอย่างนี้อย่างพ่อขับรถไปส่งของอะไรเงี้ย เขาก็จังหวัดนั้นนะเราไม่ได้เอ่ยชื่อจังหวัดไหนเนี่ยอย่างพ่อไปส่งของที่จังหวัด หนึ่งเนี่ย เขาเห็นป้ายสมุทรสาครเนี่ย เขาไม่ให้เราเข้าร้านเลยคือรังเกียจเหมายกแข่งไปเลยว่าเขารังเกียจเรา ช่วงนี้มันคลายไปเยอะนะแรกๆเนี่ยเขาไม่ซื้อเลยเขาไม่ซื้อเลย เราก็ทำทุกอย่างก็มีที่ค่าชงค่าที่เราก็ทำเราอยู่แล้วล้างหน้าไอ้ล้างมือแล้วเราก็มีอยู่แล้วแต่ เขาไม่เอา เขาไม่ซื้อ สินค้าที่ลงก็เขาไม่ซื้ออยู่แล้วเขาบอกว่าสินค้าที่มาจากจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเขากลัวติดเชื้อโรค ทีนี้มันผลกระทบดิ สภาพคล่องรายได้ของเราอ่ะมันไม่มี เพราะเราส่งของไม่ได้แล้วเราจะทำยังไง มันพูดแล้วมันลำบากจริงๆ คนที่บางคนเขาปิดกิจกรรมเลยนะ ต้องเลิกไปเลยเลิกเลย เราก็ต้องทน เพราะว่าเราก็ไม่มีงานอะไรรองรับเราก็มีแต่ทำงานของเราอยู่ ก็พยายามทำไป ให้ดีที่สุด 2 ปีมานี่ ทำงานขาดทุนตลอด ขาดทุนตลอดโดยที่ว่า ค่าน้ำมันก็เหมือนเดิม ค่าแรงลูกน้องเหมือนเดิมแล้วเราจะให้ลูกน้องออกได้ไงอ่ะ ออกมันก็เป็นภาระของสังคมเราให้ออกไปแล้วแล้วตอนที่เรามีงานน่ะจะดึงกลับมายังไงก็ต้องทำไปอย่างนี้ทุกวันนี้นะวิ่งปลาเนี่ย จากวันจะเป็น10เที่ยว เหลือ7เที่ยวเหลือ6เที่ยวณวันนี้เหลือวันละ2เที่ยวณวันนี้ณเวลานี้ พื้นโรงงานเนี่ยเปียกตลอด เลิกงานเที่ยงคืน ลูกน้องเงินเดือนเต็มมีโอที <coughs> แต่ตอนนี้ถ้าแพนไปกล้องไปดีไหม พื้นแห้งแกกเลย สภาพคล่องไม่มีเลย รถเยอะนี้เยอะเป็น40เท่านะจอดบ้านนู้นจอดบ้านนี้อยู่จอดที่อู่เยอะแยะเลย คนใหญ่ๆพอเราเป็น40เท่าเลยเขายังสะเทือนเลยอ่ะ เขาบอกไม่เคยเจอ ทั้งชีวิตที่ผ่านมา 40-50 ปีที่เขาทำกันมาเขาบอกโอ้ วิกฤตนี้หนักเอาการยิ่งกว่าต้มยำกุ้งยิ่งกว่าอะไรอีก ทุกอย่างหนักมากหนักจริงๆ มันท้อไม่ได้อะเพราะว่าเรามันจำเป็นต้องทำอะถ้าไม่ทำเลยปิดกิจการเลยแล้วก็ลูกน้องเราเยอะแยะ ใช่ไหม เราก็ต้องส่งเด็กนักเรียนแล้วก็เราก็ต้องมีภาระของเราก็จำเป็นต้องทำอ่ะ ก็ต้อง ประหยัดไป รู้จักใช้ ต้อง save ตัวเองอ่ะเกิดว่าเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ย แล้ว เราเกิดติดเชื้อเข้าไปเนี่ยมันยุ่งนะ คนอีกหลายคนที่จะลำบากมันมีเยอะแยะเลย เยอะครับ ก็ต้องปรับตัวไป ทำดีที่สุด